มา
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตสุดๆมีแต่คนตามจีบคือราศี
มีคนถูกไหม
มีคนตอบผิดนะครับ
อ้าว
ราศี สิงห์ครับ
เฮ้ย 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 พ่อไม่พ่อมีแต่ให้
โอ้ยเชีย
พ่อคือผู้ให้
สุดยอดเลยอ่ะ
ราศีที่ในช่วงนี้ ฮอตสุดๆมีแต่คนตามจีบได้แก่ชาวราศีสิงห์แหมคนดังหรือคนมีชื่อเสียงเนี่ย ถ้าไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีดวงตา ไม่มีเสน่หาในบางประการนะมันอยู่ไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นสังเกตไหม ดาวร้ายเนี่ย มันก็มีมุมร้ายแบบมีเสน่ห์ มันไม่ใช่ร้ายโหดเหี้ยมอำมหิตฆ่าทำร้ายล้างอย่างเดียวไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้น เสน่หาเนี่ยมันเรื่องสำคัญการจะเป็นดารานักแสดงการจะเป็นคนค้าขายในสื่อออนไลน์ แล้วให้คนประจักษ์ จดจำเนี่ยมันจะต้องมีความจริงใจในจิตวิญญาณและมีรอยยิ้มหรือมีความมั่นใจในความจริงในความตรง ไอ้ตรงนี้เป็น เสน่ห์ที่เรียกว่า ความฮอต คนตามจีบเนี่ยตามจีบทำงานตามจีบที่จะมาเป็นคู่รักคนรักผมบอกเลยคนไทยมีเสน่ห์ในพื้นฐานรอยยิ้มครับ รอยยิ้ม คำพูดอารมณ์ในขณะนี้ดาวประจำตัวกำลังจะโคจรทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีแปลว่ามั่นคงในตนและประกอบกับดาวศุกร์โคจรเป็นลาภะมีเสน่ห์และมีลาภแก่ตนลาภที่เป็นลาภปากมีคนเลี้ยงอาหารลาภที่เป็นลาภที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองอันเกิดจากการงานลาภที่เกี่ยวกับโบนัสพิเศษลาภที่เกิดจากโอกาสใหม่ๆดาวพฤหัสบดีก็โคจรอยู่ในภพปุตตะแปลโปรเจกต์โครงงานต่างๆทั้งงานเก่างานใหม่กลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอันนี้แหละครับเป็นเรื่องดีครับ ดีกว่ามีคนตามจีบส่วนความรักอ่ะ ดาวคู่รักของชาวราศีสิงห์โคจรไปอยู่ในมุมที่เราเป็นลาภะด้วยแต่เรื่องนี้ต้องคิดให้ดีนะครับจีบแล้วมันจบตรงไหนไอ้ตรงนี้ต้องดูยาวๆเพราะผมไม่อยากให้คำพยากรณ์ของผมไปตัดสินชีวิตใครโดยแค่สั้นๆเพียงแค่อารมณ์เอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ฮอตสุดๆมีแต่คนตามจีบได้แก่ชาวราศีสิงห์ฟันธงครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ โอ้ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากโอ้เรื่องดีเรื่องดีเรื่องดีขอบคุณครับพี่ลิงพี่ไอครับ
เรื่องนี้ดีใจไหมคะที่ได้
ดีฮะดีฮะดีฮะรู้สึก
เท่านี้ยังไม่พออีกคะ
ก็คือหยุดหมดแล้วครับน้องไอครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผม
เอาจริงๆอ่ะถ้าสมมติมีเด็กๆละกัน
ไม่มีรักครอบครัว
ครับ
ชอบเลงเพราะว่าพอดูรายการแล้วมีคนชอบบอกว่าพี่ใจดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแบบว่าคนจีบเยอะ
อ๋อ ครับ
แล้วเขาต้องการมาหาพี่
ดี เอ็ม มา ดี เอ็ม
คืออันนี้พูด
พี่จะตอบว่ายังไง
ได้ครับยินดีได้ครับยินดี
อ้าว
ครับผม
ไหนบอกไม่เป็นแล้วไงปฏิเสธ
ไม่คือเราเราอยากช่วยเหลือการศึกษาเขาอะครับเพราะว่าเด็กเล็กไปเราก็อาจจะ
เป็นคนโอบอ้อมอารี
ใช่อะโอบมารีครับโดยเฉพาะถ้าเป็นน้องนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเงี้ยเราก็อยากดูแลเขาให้จบปริญญาตรีดีกว่าครับ
นี่
อ๋อ
ครับผม
ตอนนี้มีเมียกี่คน
ครับ คนเดียวไอ้บ้า
เอามีเมียคนเดียว
มีเมียคนเดียวครับ
มีเมียคนเดียว
ครับ
เอาจริงๆนี่เราเชื่อว่าก่อนหน้าที่จะมีลูกอ่ะน่าจะเจ้าชู้
โหสาวเยอะมาก
สาวเยอะ
ไม่จริงหน้าอย่างนี้โถพี่ลิง
มี
อย่างแบบว่าโอ้โหใครจะเอา
อย่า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 มาเทียบกันอย่ามาเทียบกัน เราอย่ามาเทียบกัน
ดูหนังหน้าไม่ใช่น้องอินอย่างเงี้ยเออไม่ใช่บอมใครจะมาเอาเราน้องไง
เออ เออ
จำได้ไหมแจ็คเล่าให้ฟังอ่ะว่าเจอแบบว่าหน้าร้านนู่นนี่กำลังแบบมารับเด็กอะไรเงี้ย
อันนี้ ก็มันก็อดีตผ่านมาแล้ว
ก็นี่ไงตั้งแต่มีลูกอ่ะเปลี่ยนเลยไหม
ไม่แต่อดีต
เปลี่ยนเลย
ไม่ไม่ไม่อดีตนะอดีตจริงๆนะ
ใช่ครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานที่ไปเมื่อวานที่ผ่านมาบ้าบอเลยแหละครับไม่จริงหรอกครับอืม
ครับผมเนี่ย
มีลูกแล้วชีวิตเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับผม
ทำไมมีห้องนอนที่ออฟฟิศ
อ๋อพอดีเราทำงานดึกครับวันนี้จัดรายการเลิกตีสามตีสี่ครับคิดว่ากลับบ้านไปอาจจะไม่ไหวเรารอที่ออฟฟิศดีกว่าครับและอย่างเด็กมาง่ายด้วย
อืม อืม
อ๋อ
อ๋อ
เด็กฝึกงานเด็ก
เออครับผม
เด็กที่มาที่ร้านเด็กที่มาทำงาน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มาง่ายเราก็ได้ดูแลเขาเลย
ถูกต้องครับผมไม่ได้คิดอคติเลยครับ
เออ เออ
เอาจริง
อืม ครับ
สรุปเขาเป็นคนยังไง
เป็นคนดีมีลูกตอนนี้กี่คน
คนดี สองคนครับ
สองคนปาวาน
เอาเป็ดน้ำกับปลาวาน
ประวานและเป็ดน้ำ
เป็นน้ำกับปาวานเออใครคือลูกของเรา
ครับ ใช่ครับผม เอ่อลูกของเราไม่น่าใช่ทั้งสองคนหรอกครับ
แต่ตอนนี้รักลูกรักเมีย
รักลูกรักเมียครับผม
อย่ามายุ่งนะคะอย่า
อืม
ดี เอ็ม อย่ามายุ่งอะไรเด็ดขาดรักเดียว
อ่าอย่ามายุ
เออ
ใจเดียว
ไม่เอานะน้องนักศึกษามาอย่านะพร้อมจ่าย
อืม
อ๋อไม่พูดแล้วไม่พร้อมครับผม
พร้อมพร้อมเปย์พร้อมเปย์
พร้อมเปย์
ร้านเปิดแบบเป็นทางการเรียบร้อย
เปิดตามปกติแล้วฮะแต่หกโมงเย็นจนถึงประมาณสักตีสอง
ตามปกติ อ่าแล้วก็จัดรายการวิทยุอยู่
แล้วก็จัดรายการวิทยุครับ
เออนี่
ค่ะ
อืม
ไงแล้วก็เห็นบอกว่าตอนนี้ไม่มีหนี้มีสินเลยดีมาก
นะฮะ โชคดีฮะ
ความคิดพี่ป๋องดีมากบอกว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาทำงานอยู่แบบนี้แล้วเกิดเขาล้มไปเพราะเขาสุขภาพไม่ดี
ครับ ครับ
ถ้าเกิดเขาล้มไปลูกเมียจะได้ไม่ลำบาก
ถูกต้องถูกต้อง
เนี่ยเขาคิดอย่างเงี้ยมีกี่ครอบครัวนะ
ใช่ มีหมดสามครอบครัวฮะกรุงเทพครอบครัวหนึ่งสุโขทัยแล้วก็มีอุตรดิตถ์ครับผม
อุตรดิตถ์โกหกจริงๆคือเชียงใหม่
ไอ้นี่เนี่ย
มีหลักฐาน
อำกันอำกันอำกัน
ครับอำกัน
อ่ะข้อนี้นะคะมีคนตอบถูกหนึ่งคนค่ะนั่นก็คือเชียร์นะคะเพราะฉะนั้นเชียร์รับเงินขวัญถุงไปเลย
อะไร คือคำว่าฮอตหรือว่ามีเสน่ห์อะไรต่างๆเนี่ยเอาพูดตรงๆนะไม่คิดว่าเป็นตัวเองหรอกครับแต่น่าจะเป็นคนที่เกิดราศีเดียวกับเรามากกว่าที่เขายังไม่มีครอบครัวยังเป็นหนุ่มโสดยังเป็นสาวโสดอยู่นะเอาไม่แน่ราศีนี้อาจจะเป็นราศีที่ช่วงนี้มีคนแบบตามจีบมีคนแบบว่ามาชอบเยอะเอาเป็นไปได้ครับถ้าไม่ได้เรื่องความรักเรื่องงานตรงครับเพราะตอนนี้ก็มีมีเอ่อมีน้องๆมีเพื่อนๆมีพี่ๆอะไรเงี้ยครับที่ชวนให้ไปทำนั่นทำนี่เยอะเหมือนกันครับถ้าเป็นเรื่องงานตรง
รอบนี้นะคะคือรอบเงินขวัญถุงค่ะสนับสนุนโดย เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุด
นี่ ไม่ต้องจับอะไรกับใคร
ถูกต้องตอบคนเดียว
โอ้
ได้รับไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นเชียร์ค่ะคือผู้โชคดีนะคะได้รับเงินขวัญถุง หนึ่งหมื่น บาทจาก เอ เอ เอส ห้าจี คลื่นมากสุดค่ะรับไปเลย
ครับผมรับไปเลยนี่คนเดียวเลยเพียวๆนะ
เย้ ต้องขอขอบคุณทั้งสิบสองราศีด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามความสนุกย้อนหลังนะคะได้ทาง Facebook ศึก สิบสอง ราศีค่ะ YouTube Polyplus Entertainment และ Instagram Polyplus จัดให้แล้วพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันอาทิตย์เที่ยง สิบห้า
มาเช็คดวงกับเราแม่นที่สุดก่อนใครกับศึก สิบสอง ราศีศึกที่จะทำให้คุณรู้ลึกรู้ดี
รู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โพลีพลัสจัดให้